ภาพ
ครับผม
นะฮะโอ้ยยิ้มสวยอะยิ้มไม่ใจละลาย น่ารักมากๆเลยครับเอ้าได้ระดับตัวมอมของวงการนะฮะรันทุกวงการจริงๆครับอีกหนึ่งเรื่องราวครับอยากรู้ว่ายาสีฟัน IVISN ปังยังไงจุดเด่นของเราคืออะไร
โอ้โห ใหม่นี่แบบใหม่แทบไม่ต้องการันตีอะไรเลยนะคะ เพราะว่าแบรนด์เขามีมายาวนานมาก ใหม่ไม่แน่ใจว่ากี่ปี
อู้ร้อยสองปีแล้วฮะ
กี่ปีนะคะหนึ่ง
ร้อยสองปีเลยฮะ
เห็นไหมคะมันมันเป็นร้อยปีดังนั้น ใหม่ไม่ต้องแทบพูดอะไรเลยค่ะ คุณภาพเขาเต็มเปี่ยม แล้วก็ตัว IVISN เองเนี่ยค่ะ เป็นการ rebranding ที่ทำให้มันเข้าถึงกับคนรุ่นใหม่ได้ง่ายขึ้นมาก ๆ แล้วก็ให้น้องๆได้มีโอกาสเข้าถึงแบรนด์ที่มีตำนาน
อืม
ขนาดนี้เนาะดังนั้นก็ฝาก
นี่
IVISN ไว้ด้วยค่ะ ใช้ดีจริง ๆ ฮะ
สุดยอดจริงๆเลยนะครับเมื่อกี้คุณใหม่ได้พูดถึงคำว่านี่คือยาสีฟันคุณภาพอยากรู้ว่าคุณสมบัติพิเศษหรือว่าความเจ๋งของเขาเป็นอะไรยังไงเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
ทุกอย่างมาจากสารสกัดธรรมชาติ ที่ทำโดยนวัตกรรมที่เขาเรียกว่า
ว้าว
ล้ำมาก ๆ แล้วก็นวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะคะทำให้สารสกัดจากธรรมชาติมันยังอยู่ได้ครบถ้วนอยู่ในหลอดหลอดเดียว
ล้ำเนาะ
ดังนั้นถ้าเราจ่ายเข้าไปเนี่ยรับรองว่าได้ได้คุณภาพที่คับหลอดมาก ๆ ค่ะ
เนาะครับหลอดล้นหลอดนี่แหละ
ใช่ ล้นเลย ใช้ทีนี่ฟันสวยทุกคนค่ะ
สุดพลังมากเลยครับคุณใหม่ครับเมื่อกี้ได้พูดแง้มมาที่หนึ่งแล้วว่ายิ้มต้องยิ้มแบบสวยยิ้มสวยแบบ
ค่ะ
IVISN เคล็ดลับทำยังไงอะสอนหน่อยสิ
ที่จริงแล้วว่ามันแค่ใช้ IVISN เลยอะ
เท่านั้นเลยเหรอ
ใช้ IVISN นะคะ รับรองเขามีสองสูตรเขามีสูตรที่หมายว่าตอบโจทย์ได้หลาย
ง่ายๆ
ๆ คนเลยและอยากให้ทุกคนลองกันนะคะ มันมั่นใจแล้วเวลาเราเข้าไปคุยกับใครเราสามารถแบบ เข้าไปใกล้ ๆ ได้โดยที่เราไม่ต้องเขินอาย
อ่ายิ้มแบบไอวิส
ใช่ กลิ่นปากก็ดีแล้วก็แถมยังเขาเรียกว่าอะไรฟันก็สวยด้วย
จริง
ใช่ค่ะ
นะฮะใครยังไม่ลองต้องลองแล้วนะใหม่ป้ายยาขนาดนี้แล้วนะฮะ
โอ้อยากให้ลองกันจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าคุณภาพมันดีมันมีมาหลายปีแล้วดังนั้น มันการันตีด้วยตัว branding อยู่แล้วอะค่ะ
จริงๆนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดสินค้าดีเขาจะพูดด้วยตัวเขาเองได้ง่ายๆเลย
ใช่แล้วค่ะ
เนาะ
ใช่
คุณภาพนะครับสองสูตรต้องลองทั้งสองสูตรเลยนะและจะมาช่วยกันนะฮะรักษาสุขภาพในช่องปากของคุณนะครับเรียกว่ารักษาสุขภาพแล้วรักโลกแล้วนะฮะตรงกับคอนเซปต์ของเรานั่นก็คือคุณค่าธรรมชาติกับยาสีฟัน
ลองนะ อย่า
IVISN นั่นเองครับแต่นอกจากใหม่แล้วเมื่อกี้นี้โชว์ก็อลังการมากเลยนะ grand opening อะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เนาะ
พี่โอเสียงพี่ดานี่
ดีมาอยู่ในใจคนไทย
อืม
ต่อให้จะเป็นเรื่องราวในอดีตแต่เรานึกถึงตอนนี้โอ้ยเพลงเพราะเฮ้ยนางเอกเล่นดีมันยังจำได้อืมอยู่เป็นเหมือนกันอยู่เป็น อยู่เป็นเอาจริงๆอ่า
แล้วก็มีมีความเป็นไทยป๊อป อ่าเพลงสองใจอะไรอย่างเงี้ยมีความเป็นไทยป๊อปซึ่งมันก็เหมือน combine ผลิตภัณฑ์ IVISN ด้วยที่แบบเหมือนอยู่คู่คนไทยมานานแล้วก็มีความเป็นไทยแฝงอยู่ในความเป็นสากลด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมใช่
อืมโอ้จริงนะฮะขาดนิดเดียวเดี๋ยวผมไปตีระนาดด้วยนะฮะจะได้ครบเลยนะพี่ดาเนาะเนาะจริงเนาะพี่ใหม่เนาะ
ขาดหนึ่งชิ้นใช่ ค่ะ
ถามทางนี้บ้างดีกว่าเขาตังครับ
ครับ
ความรู้สึกที เอาต่อเนื่องครับมาทางนี้ก่อนแล้วกันเนาะสองหนุ่มหล่อนะฮะเขาตังและเฟิร์สล่ะดูแลสุขภาพช่องปากยังไงบ้างแชร์หน่อยครับเขาตังครับ ยังเขินอยู่
ก็ก็อย่างอย่างเรานักแสดงใช่ไหมครับ เวลาเข้าซีนที่มีความใกล้ชิดกันอะไร
อุ๊ย
ยังไงอ่ะ
ยังไงเหรอ
ใกล้ขนาดไหนเหรอ
ใกล้แบบไหนเหรอ
คุณเปิดทางเองนะ
เวลาที่มันต้องแบบ
ต้องใกล้เบอร์ไหน ต้องใกล้เบอร์ไหน
กระซิบกระซิบ
กระซิบกันเวลากระซิบกันแบบเอ๊ะนี่เราใกล้กัน
ใกล้กว่านี้ได้ไหม
ประมาณ
แสดงนี่คือการแสดงทุกคน
เอาแล้วเอาแล้วอุ๊ยจะดึงเองแล้วอ่าอ่า
ครับก็ก็เวลาเข้าซีนอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่การการ
ดูแลสุขภาพช่องปาก
ใช่ครับก็ก็ก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆครับ
เออเป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลสุขภาพช่องปากให้ IVISN ดูแลคุณยิ้มแบบ IVISN ได้นะฮะถาม brand presenter ของเราพี่ใหม่อยากรู้ว่า love อะไรในยาสีฟัน IVISN
ชอบที่ใช้หลังใช้เราจะรู้สึก fresh รู้สึกว่าปากของเราสะอาดมากๆเลยอะค่ะด้วยความที่มันมีอ่าสารสกัดจากธรรมชาติ มีสมุนไพรแล้วเรารู้สึกว่ามันมัน clean ทุกอย่างในปากเราจริงๆค่ะ ก็จะคล้ายๆน้องเนาะพอเวลาเราก่อนเข้าฉากที่ต้องใกล้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใหม่ก็จะแปรงฟันก่อนเสมอมันมันเป็น part หนึ่งของความรับผิดชอบในการทำงานของเราเหมือนกันเนาะรับผิดชอบต่อแบบเพื่อนร่วมงานเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเขาจะไม่รับงานคู่กับเราได้ ถ้าสมมติเราไม่ได้ดูแลตัวเองอะไรเงี้ย ก็
ครับ
ดูแลตัวเองประมาณนั้นเหมือนกันค่ะ ดังนั้นก็หลังทานอาหารก็จะก็จะแปรงฟันทุกครั้ง
อ่ามันเป็นเรื่องของการรักษาสันติภาพโดยรวมนะฮะกลิ่นปากนะครับบางทีให้เราได้จัดการนะฮะนั่นก็คือยาสีฟัน IVISN ได้ดูแลคุณ ให้คุณได้ยิ้มได้พูดได้แบบมั่นใจนะครับ สุดท้ายแล้วอยากให้ได้ฝากสักนิดนึงนะฮะเรื่องของการดูแลสุขภาพของช่องปากและความมั่นใจต่างๆนะครับ เริ่มจากพี่ดาก่อนเลย
ค่ะก็ความมั่นใจของเออทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ จริงๆแล้วดาคิดว่าก็มาจากสุขภาพฟันด้วย เพราะว่านี่คือหน้าต่างบานแรกเนาะของทุกคนเนาะเวลาใครยิ้มออกมาแล้วเอ่อหน้ามองสะอาดตามันก็แบบยิ้มหน่อยได้ไหมคะ
เอ้ยเป็นไงล่ะ
มันก็จะรู้สึก
พอโดน
นึกออกปะ
โดนจ้องอย่างนี้ก็
เออมันก็จะรู้สึกแบบน่าดึงดูดน่ามองอะไรแบบนี้นะคะ ก็นี่แหละคือความสำคัญใช่
อืมเริ่มจากการดูแลสุขภาพในช่องปากให้ดีนะครับ เราสร้างความมั่นใจเริ่มจากตัวเราเองนะ เข้าตังครับเชิญเลยครับ
ครับผมก็ครับใช้ยาสีฟัน IVISN นะครับแปรงเช้าแปรงเย็นนะครับ เจียมครับ
เชี่ยมเลยอ่ะ เออ ไม่ธรรมดานะ เออ ยิ้มคุณหวานจริง ๆ นะเฟิร์สครับเฟิร์ส
ครับก็เพิ่มเติมจากข้าวตังครับใช้เช้าใช้เย็นใช้ตอนกลางวันด้วยก็ได้ครับเพราะว่าบางทีตอนกลางวันเนี่ยเราอาจจะไปทานอะไรมาที่มันทำให้เกิดกลิ่นปากครับก็สามารถใช้ IVISN แปรงตอนกลางวันได้ด้วยครับก็ยังไงพก IVISN ติดตัวไว้นะครับทุกคนเพราะว่าสามารถใช้ได้ทุกเวลาครับ
นี่เพื่อยิ้มแบบมีคุณภาพและมั่นใจให้ fresh ครับพี่ใหม่
อ๋อใช้เช้าใช้เย็นใช้กลางวันใช้ก่อนนอนก็ดีเหมือนกัน
นั่นไง
ก็คือใช้ได้ทั้งวันได้หมดเลยเนาะดีมากๆฝาก
ครับ
IVISN ด้วยค่ะ ดูแลช่องปากของทุกคนค่ะ
นี่คือยาสีฟันคุณภาพของคนไทยอยู่ในใจคนไทยยาสีฟัน IVISN ปรบมือให้กับทั้ง สี่ ท่านอีกครั้งหนึ่งครับ สุดยอดจริงๆเชิญถ่าย ภาพร่วมกัน
ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ จะเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มีกลายเป็นวันที่
แล้วคนนู้นอ่ะ ไม่ใช่แค่
จะนานสักเพียงไหน
มองหน้ากันนิดนึงจะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไปเขินทำไมเราเขินทำไมเนี่ย ให้รักเธอหมดใจ เอากำลังใจหายไปไหนหมดแล้ว